อีสวัสดีค่ะ ทุกคนอันนี้คือกล้องสดเลย เพราะว่าเราจะมารีวิวสีลิป เพราะว่าจริงๆเราขอเช็ดปากก่อน โอเค
นี่เลยเราซื้อลิปมาสามตัว อันนี้น้องจะเป็นกล่องจุ่ม เราได้ตัวนี้หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันกีบ เราซื้อเป็นเบอร์สองแล้วเราก็ ลองทากัน เข้ากับปากไหมอะไม่รู้อะเราเป็นคนเลือกลิปไม่เป็น วันนี้เราซื้อไปทั้งหมดประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทก็คือประมาณ เอ่อราคาเรานะคะสี่แสนหกหมื่นหกพันกีบลาว ซื้อไม่เยอะก็จะมีแผ่นมาร์กน้องจะมีสี่ลาย แต่ว่าซื้อมาสามเอามาลองก่อนน้องเป็นติ้นตัวนี้อ่าเอาตาก่อนแล้วกัน ไม่รู้ไงเขาทำแบบเฮ้ยเหมือนเหมือนไม่สบาย ตอนแรกจะไปถ่ายในห้องแต่ว่าวันนี้แม่บ้านมาทำความสะอาดก็เลยมานั่งตรงนี้แหละถือว่าผ่านนะสวยมากค่ะสวยมากอืมต่อไปนี่น้องเป็นใสๆโอ้ยเยอะเกินฉันเกลาแล้วก็อันสุดท้ายก็คือซื้ออันนี้ เพราะว่าลืมเอามาจากไทย
โอเค
รีวิวเท่านี้ก่อนนะคะวันนี้ทั้งหมดก็มีตัวนี้ อันนี้ แล้วก็มาร์คแล้วก็ที่หนีบที่ติดผม วันนี้ก็พักผ่อนก่อนบ๊ายบาย